อ่าแล้วมาดูเกมในครึ่งเวลาแรกครับเกมระหว่าง Talent Club ในชุดสีม่วงครับแม่วันนี้ผลผู้เล่นชุดใหญ่ลงมาเสร็จผู้เล่นตัวจริงนี่แม่เป็นเรียกว่า เสร็จผู้เล่นตัวหลักเลยครับสำหรับ Talent Club ครับ ส่วนทางด้านเสมหะนี่แม่สภาพทีมต้องบอกว่าตอนเนี้ยแม่มีแต่ทรงกับซุดครับ ตัวหลักๆก็หายกันไปทีละคนสองคนครับเกมนี้ไม่มีไอซ์ไม่มีไต่ครับ มีทางด้านเอ็มพลแล้วก็ทางด้านปีมีวัดมาอีกคนครับแม่เกมที่แล้วก็ไม่มีวัดครับ เปลี่ยนข้ามมาทางขวาครับพล แต่จังหวะเดียวก็เอ็มแม่เกมที่แล้วนี่ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเลยครับสำหรับเสมหะ จ่ายบอลเสียครับแล้วลูกนี้เอาตัดแม่เกือบไม่ดีครับลูกนี้ บอลยังลึกครับเล่นเร็วทันทีครับ ปี เปิดยาวเข้ามาลูกนี้แล้วก็แม่รับสบายเลยครับนัด เป้าหมายเนี่ยน่าจะอยู่ที่ทางด้านวัดกับศูนย์หน้าตัวเป้าของทางด้านเสมหะครับ วันนี้ไม่มีตัวปั้นเกมตรงกลางทั้งตีทั้งไอซ์ครับ เดี๋ยวต้องมาดูน่าจะเป็นหน้าที่ของทางด้านเอ็มครับก็ต้องทำงานหนักเลยครับ เอ็นสั้นครับไป เอาให้บอลไม่แม่นอีกครับมาดูครับบอลฝากมาพิจาแล้วดูจังหวะที่ออกไปแล้วแม่จังหวะ ใจต้องบอกว่าทะละใจไปนิดนึงครับช้าไปแล้วก็ออกไปเลยครับ โอ้โหดูจะทุ่มทุ่มอ้าวจะทุ่มให้วัด โอ้โหดูครับแม่ เปิดมาไม่ผ่านครับ เตะทิ้งขึ้นมาเอ็มจับบอลแรกไม่ดีครับ
เทียบบอลแบบนี้
จังหวะสองเป็นของทาเลนข่าวแล้วบอลแตกแล้วยิงไกลลูกนี้โอ้โหแม่ ผู้สาประตูยังเตะทิ้งครับ เป็นสั้นเลยครับกอล์ฟกอล์ฟเอาบ้างครับแม่ดูเห็นบอลยิงไกลเข้ากรอบเอาบ้างครับ กอล์ฟไม่ทันแล้วครับโดนเสมาตักกลับมาเอ็ม ของบอลกลับมาตั้งกันใหม่ครับเอ็มดูครับปัวแล้วหลบมาสวยแม่เพชรนี่ตัวลงเลยครับ จับแล้วจังหวะนี้ทันหรือเปล่าโอ้ยทันไม่ออกครับแต่ตัวนี่หลุดไปแล้วครับ เออจังหวะท้ายบอลเป็นของทาเลนข่าวครับ เปลี่ยนพุ่มมาให้เป็นทางด้านกอล์ฟครับมาพุ่มเองครับย้อนกลับมาบอล โอ้โหแล้วแม่กอล์ฟไม่ทันครับจังหวะบอลมันย้อนครับ เอ็ม เอ็มให้มาทางซ้ายครับปี ต่อตรงกลางลูกนี้แหมเกือบเสียครับยังได้ครับคน ย้ำกลับมาทางซ้ายทีเอาให้บอลกันตูครับเอาจับไม่ดีเสียบอลโอ้โห นี่เกมทางซ้ายมีปัญหาเรื่องการต่อบอลกันบ่อยครับตอนนั้นเสมหะครับ ทิ้งยาวมาสวยครับบอลไปทิ้งตูมเดียวออกข้างไปเลยครับอ่าทาเลนขับได้ทุ่มครับทางขวาครับบอลมาทุ่มเองครับ ขนาดเส้นครับพี่จา พี่จานี่แม่จะไปเล่นแบบตะลุยนี่ต้องระวังเลยครับเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าอยู่แล้วครับแม่กิจหม่งลูกนี้ดีแต่ว่าไม่มีเพื่อนเล่นได้ครับ ตีขวางสนามมาทางขวาครับเสมาให้ทะลุแม่ตู้จานใหญ่บอลวันนี้ยังต่อกันไม่ติดเลยครับเสมหะหมุนหมุนขึ้นมาอีกทีหนึ่งนัดเคลียร์ตูมเดียวเลยครับ แย่ถึงก่อนครับเสมหะคน ให้เปลี่ยนแกนออกมาปีก ดักได้สวยครับมาแล้วเอ็มยิงไกลแล้วแม่ตรงนี้เอ้ารับหลุดเรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยครับโอ้โหวัดครับ โอ้โหในการต่อบอลนี่ต้องบอกว่าเป็นรองทางด้านทาเลนขับนิดหน่อยครับแต่ว่า โอกาสยิงอะแทบนับครั้งได้แล้วนี่เป็นครั้งแรกๆเลยครับของเสมหะแล้วได้ประตูขึ้นนำทันทีครับโอ้โหนี่ความเด็ดขาดครับ ต้องเริ่มต้นตั้งแต่เอ็มเลยครับโอ้โหเอ็มครับยิงไกลกลางสนามครับ ผู้รักษาประตูเนี่ยปัดไม่ดีครับปัดแล้วไปเข้าเหลี่ยมทางนั้นวัดครับโอ้โหแต่หลบลูกนี้ใจเย็นด้วยครับ เยือกเย็นแล้วก็ทำประตูขึ้นนำให้กับทีมครับหนึ่งศูนย์แล้วครับ โอ้โหเอาละครับสกอร์แรกมาเป็นของทีมที่ต่อบอลได้ไม่ดีกว่าต้องบอกอย่างนั้นครับ นี่มันในเกมฟุตบอลครับต่อบอลได้อาจจะเป็นรองแต่ว่าการจบสกอร์ครับพวกเขาทำได้ดีกว่าครับ นี่เป็นผลงานที่ต้องบอกว่าทำได้ดีเลยครับของเสมหะตอนนี้เป็นหน้าที่ของทาเลนต์ขับแล้วครับ จะทำยังไงครับ ทิ้งยาวมาลูกนี้ข้างหน้าพี่ตาคนเดียวครับ จังหวะสองกิจ แหมจะไปโยกลูกนี้ สนามมันก็ต้องบอกว่าจะสุดเส้นอยู่แล้วครับทำหลุดออกข้างไปเสียลูกทุ่มครับ เป็นลูกทุ่มทางด้านขวาครับ ทุ่มไกลมาไม่ผ่านกิจ แล้วปีกไปเอามาได้ลูกนี้จะให้วัดไม่ถึงครับนัดบอล เปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายกิจ กิจ มองข้างหน้าอยู่ฝากสั้นๆครับป๊อป ตั้งกันใหม่ครับนัด ยิงซ้ายเรียบร้อยครับโอ้โหนี่ครับเพชร จังหวะนี้ต้องบอกว่ายิงได้สวยจริงครับด้วยซ้ายด้วยครับ โอ้โหดูครับ เสมหะนี่ไม่คาดคิดเลยครับจังหวะนี้ตัวยิงจากแถวสองครับดูไปปล่อยให้ยิงโล่งๆแบบนี้แล้วดูครับทำได้สมบูรณ์แบบเลยครับเพชรครับ เอาละครับตอนนี้ตีเสมอ หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วครับเกมผ่านห้านาทีแรกครับมงทิ้งออกมาจังหวะสองยังเป็นของทาเลนขับหมัดเพชรเกี่ยวหลบสวยครับสองคนเอาตอนที่บอลครับ บอลโยกแล้วไปเองครับบอลไม่ออกครับ จาก วิตาซ้าย ไม่ถึงแล้วตัวสวยครับอารวัตข้างหน้าครับมีเอ็มวิ่งคู่ขึ้นมาวัด ให้แล้วไปครับเอ็ม คนเดียวยิงเองเลยครับแม่นี่จะให้วัดคืนกลับมา ก็ไม่ได้ครับเพราะว่าวัดเนี่ยโดนปิดหมดเลยครับผู้เล่นเนี่ยกูตามวัดไปหมดครับได้ยิงจังหวะนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับทางด้านเสมหะ ประตูแรกก็ได้มาจากลูกแบบนี้แหละครับแม่ บอล สูบบอลของทางด้านทาเลนขับเนี่ยหนักมาขึ้นทางขวานี่เยอะเลยครับส่วนใหญ่จะขึ้นที่บอลครับ นัด กิจ เพชรเพชรให้แม่ทะลุไม่ถึง เอ็มเกี่ยวหลบไม่ผ่านติยังได้ครับคน ให้ฉลับแล้วลูกนี้ก็สปรินออกตั้งไว้ครับจังหวะสุดท้ายเป็นบอลทุ่มของเสมหะครับ ได้ทุ่มทางด้านขวาครับ อู้แล้วจะหลบสองคนไม่ผ่านแล้วตัวสวยครับแต่ให้บอลไม่แม่นโอ้โหป๊อปนี่โวยเลยครับ จังหวะนี้ดูครับ จะรีบไปไหนครับโอ้โห ไอ้ป๊อปนี่โวยทางด้านเพชรเลยครับ จังหวะไปออกบอลถงถางครับ พี่ตา ม้วนหลบมาหนึ่งสวยพี่ตาเข้าขวาไม่ยิงครับเพชรคืนกลับมาก๊อฟ เปิดจะให้บอลถึงหรือเปล่ายังถึงครับบอล บอล ให้จับจะเปิดอยู่ให้สั้นๆครับ พี่ตาแต่หลบเราให้ขึ้นมาบอลยิงเลยครับยัดลูกนี้ไม่ผ่านครับทันหลักออกข้างไปยังได้ลูกทุ่มครับ เล่นสั้นเลยครับ บอลเข้าขวาไม่ยิงดูครับม้วนกลับมาเปิดด้วยซ้ายครับข้ามฟากมาทางซ้ายสุดครับกิจ กิจแหมจังหวะนี้พี่ตาหลบมาได้หนึ่งจะหลบสองไม่ผ่านเอ้าแล้วล้มไปเองครับลูกนี้ไม่ฟาวครับ ให้มาไม่ทะลุอีกเอ็มไปดักมาได้ครับเอาจะสวนกลับครับแตะทางขวาครับพล คนจะให้ใครครับแม่ข้างหน้านี่ไม่ขยับกันเลยครับ วันนี้ไม่มีตัวทะลุทะลวงถึงสองคนครับทั้งตีทั้งไอซ์นะเกมก็อาจจะไม่วูบวาบเท่าไหร่เกมลุก อาจจะทำเกมเรียกว่าตามจังหวะครับ จะไป ไม่มีตัวพาทะลุครับวันนี้ของเสมหะครับขาดสองคนเลยครับ โดยเฉพาะ ตัวลุกครับทั้งคู่ครับทั้งไอซ์ทั้งตีครับวันนี้ไม่อยู่ในสนามครับมีแต่วัดกับเอ็มครับ ทุ่มไกลครับแล้วไม่มีใครครับบอลตก บอลปล่อยออกข้างไปเลยครับ เอาไปลูกทุ่มทางด้านขวาครับ สั้นๆมาที่บอลครับ เอาแล้วหักข้อลูกนี้แม่ยังไปถึงทางด้านนัดครับ กิจ เพชร พี่จา เอาให้ไม่ผ่านพี่จาไปล้วงไม่ได้แล้วเสียบอลครับเอ็มบัง เอ็ม ไปเปิดเปลี่ยนแกนออกมาที่พลครับเปิดจังหวะเดียวเอาแล้ววัดนี่เก็บขาตายไปแล้วครับ โอ้โหดู เออนี่ไป วัดนี่แกไปหงุดหงิดเพื่อนครับโอ้โหเลยไม่ได้ดูจังหวะที่เพื่อนเปิดยัดกลับมาขี่ครับเมื่อสักครู่ เออก็เลยเสียจังหวะไปเองครับเสมหะไม่ได้ครับ ใช่แล้วไปครับโอ้ก๊อฟยังแก้ได้ครับให้ทางซ้ายมากิจ กิจ กลับมาที่ก๊อฟอีกครั้งครับก๊อฟเปิดโอ้โหเพื่อนวิ่งตัดเข้าไปแล้วครับ แล้วจะมีการขยับแล้วครับด้านข้างสนามครับของทางด้าน Talent Club ครับเอาคนทำประตูตีเสมอออกเลยครับ เพชรเดินหน้าเหลืองออกมาเลยครับ ให้มาตรงกลางจะทำชิ่งลูกนี้ไม่ผ่านครับบอลเตะทิ้งเลยครับตูมเดียวออกข้างไปยังได้ลูกทุ่มครับของเสมหะทางซ้ายครับ เกมผ่านครึ่งทางแล้วครับสำหรับเกมใน ครึ่งเวลาแรกครับสกอร์ยังคาอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ พลขวาลูกนี้สวยครับหลบเข้าซ้ายแล้วสปีดไปยิงโอ้โหนี่ครับ แม่ไม่ปล่อยให้หลบสองคนตรงกลางก็กอล์ฟครับโอ้โหพลาดเลยครับจังหวะนี้แบ็คขวาครับนี่เติมขึ้นมาแล้วหลบสองคนเข้าไปยิงต่อต่อด้วยเท้าซ้ายครับ โอ้โหลูกนี้จะขอเปลี่ยนตัวด้วยครับทางด้านเสมหะเอาแล้วเชิญเลยครับ เอาตัวเอาผู้เล่นคนเก่าเข้ามาก่อนครับไปเปลี่ยนถุงเท้าก่อนครับเอาถุงเท้ายาวครับ ถ้าเกิดไม่มีทางสนามมีขายครับยังไงไปซื้อกันได้ครับ โอ้โหแล้วยิงลูกนี้มาได้ลุ้นทีเดียวครับ ให้มาไม่ผ่านครับดักสวยเอาแล้วมาจังหวะนี้ทาเลนขับยากไปครับแม่ถ้าดูครับสวนกลับเอ็ม เอ็มช้าครับโอ้ยากกับเท้าเลยครับบอลขวายิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบโอ้โห แม่ซับเต็มๆครับจังหวะนี้ เป็นโกลคิกขึ้นมาเท่านั้นครับบอลสุดท้ายไม่โดนใครเลยครับ เบิร์นลูกนี้ไม่ดีครับแม่
ไม่ทัน
บอลเป็นลูกทุ่มครับ ทางด้านขวาเล่นสั้นเลยครับทาเลนขับ เอาแล้วยังได้เป็นลูกทุ่มครับของทางด้านทาเลนขับครับ เปิดย้อนมาบอลโอ้โหเตะแป๊กครับโดนขาหลัก แล้วจะสวนครับเอ็มตามที่บอลไม่ฟ้าแล้วมาแล้วก็เอ็มทางซ้ายครับสับหลอกอยู่แล้วให้มาจังหวะนี้จับแล้ว ยิงโอ้โห นี่ครับของจริงครับวัดแม่นี่ต้องชมทางด้านเอ็มด้วยครับโอ้โหจ่ายทะลุมานี่โอ้โหหลบมาหมดเลยครับ โอ้ต้องชมเอ็มเลยครับแม่จังหวะไปปั๊มบอลชนะทางซ้ายมาได้แล้วดูครับจังหวะให้บอล killer pass ไปเนี่ยโอ้โหวัดครับจับมีหน้าที่จับแล้วยิงให้มันตรงกรอบอย่างเดียวแล้วเรียบร้อยครับ โอ้โหเอาแล้วตีมาแล้วตอนนี้ครับสำหรับเซม่าที่เอาตัวลุกลงอีกคนครับโอ้ถอดตัวรับออกครับ ยังไงครับแล้วเช่นเดียวกับทางด้านทาเลนข่าวตอนนี้เอากิจออกมาครับ โอ้โหนี่ต้องมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งกันแล้วครับ สตาร์ทมาเอาตีเล่นแบ็คครับตอนนี้มา หรือยังไงครับต้องดูครับเพราะว่าตีนี่จริงๆก็เล่นตำแหน่งในตัวลุกตรงกลางได้ครับ วันนี้ไม่มีไอซ์ครับแต่ก็แหมอะไรตีกลับมาแต่ว่าทีมเนี่ยตอนนี้นำสามประตูต่อหนึ่งแล้วโอ้โห ต้องชมความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นด้วยครับสำหรับเสมาวันนี้อาจจะต่อบอลกันไม่ค่อยมีอัตราเท่าไหร่ครับแต่ว่าการให้บอลแล้วจังหวะจบเนี่ยพวกเขาแน่นอนกว่าทางด้านทาเลนขับครับนี่ชัดเจนครับ ปั่นโค้งไฟก้อยมาแต่เข้าช่องครับนัดเล่นเลยทันทีครับอาบอลทางขวาครับ จับเราให้ไม่ถึงทะลุอีก เปิดทิ้งออกมาก็ไม่มีใครครับ อ่าแล้วเก็บได้ครับพาเลนขับให้มาหน่อยพี่จา พี่จาวันนี้ก็ดูเหมือนยังเล่นเก่งๆครับแม่เจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ครับ จริงๆหมอนี่ยังไม่ให้เล่นด้วยซ้ำครับแกไปฝืนเล่นครับโอ้โหแล้วจังหวะนี้มาไม่ฟาวครับ บอลนิ่งๆโอ้โหยิงติดเซฟ ขวายิงไม่ตรงกรอบโอ้โหจังหวะไปเหยียบเท้าทั้งคู่นี่เต็มๆครับเอ็ม แต่ว่าผู้ตัดสินเนี่ยให้เป็นลูกได้เปรียบไปแล้วครับจังหวะแบบนี้ครับแม่จะเข้าที่บอลนี่แหละแต่ว่า ไม่ได้ตั้งใจครับแต่ว่าจริงๆแบบนี้มันก็ต้องฟาวอยู่แล้วครับแต่ว่าผู้ตัดสินเนี่ยให้เป็นลูกได้เปรียบไปแล้วจังหวะต่อเนื่องเนี่ยบอลเนี่ยได้ยิงครับสำหรับทาเลนขับครับก็เลยไม่ได้ฟาวครับเอาแล้วจะเปลี่ยนอีกคนหรือเปล่าครับแต่ตอนนี้เล่นไปคอนเนคคิกก่อนครับ กอล์ฟซ้ายโอ้โหไปซ้ายนู่นเลยครับ แล้วเปลี่ยนโอ้โหเอาตัวลุกลงอีกคนนึงครับนี่ครับไอซ์มาแล้วครับแม่ตอนนี้ตีไอซ์มาแล้วครับเอ็มแล้วก็วัดครับ น่าจะเอาทางนั้นไอซ์เนี่ยไปยืนคู่กลางกับเอ็มแล้วครับตอนนี้สำหรับเสมหะครับทีมนำอยู่ด้วยแต่พวกเขาเปลี่ยนตัวลุกลงครับเอา จริงๆก็ต้องบอกว่าพวกนี้เป็นตัวหลักของทางนั้นเสมหะอยู่แล้วครับ ทั้งไอซ์ทั้งตีครับ แหมต้องม้วนกลับมากอล์ฟ หลบมาแล้ว ยิงโอ้โหเซฟอีกครับผู้ต่อสู้ เห็นตัวลูกร่างตันๆแบบนี้แต่การอ่านบอลนี่ต้องบอกว่าแหมทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ ย้อนมา เอ็มยิงฉลับไม่ผ่านไอเอ็มอาร์แล้วโดนสวนกลับครับเสมหะแทงฉลับมาจังหวะนี้วัดครับควบแล้วทางซ้ายครับวัด วัดจะไปเจอสองคนวัดดูแกยังฝืนได้ครับแล้วให้ตัดตรงกลางมาเอ็มแหมไปสะดุดบอลล้มอีก ให้ออกมาทางซ้ายครับ ปอนจ่ายฉลับมาลูกนี้ โอ้โหเรียบร้อยเลยครับแม่ แล้วแม่น่าจะไม่ใช่ใครที่ไหนครับโอ้โห เป็นทางด้าน เสมหะแล้วก็เป็นวัดอีกแล้วครับโอ้โหนี่ศูนย์หน้าวันนี้กลับมาถือว่ากลับมาถูกเกมเลยครับ เจอกับทางด้าน ทาเลนขับแล้วโอ้โหวัดนี่แม่เหมือนถูกฉลกเลยครับ โอ้ได้ประตูที่สี่ตอนนี้เกมเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยครับสำหรับทางด้านเสมหะครับ อย่างที่ผมบอกครับแม่พวกเขาสกอร์ก็นำอยู่เอาตัวลุกลงครับ เรียกว่าไม่ได้เน้นเกมรับแต่นิดเดียวครับ โอ้เจ็บเลยครับ ไปออกไปก่อนครับ เอาน้ำให้เพื่อนหน่อยครับเอาน้ำให้เพื่อนหน่อยครับเสมหะครับ เข้าไปดูเพื่อนได้เลยครับข้างสนามครับ โอ้เจ็บแล้วครับแม่ กองหลังครับเซนเตอร์ฮาล์ฟครับ จังหวะไปสะดุดแล้วพี่จายต้องบอกว่าก็แหมบอลมันมาแบบนี้ไม่ได้ตั้งใจครับ แต่ว่าเมื่อกระทบกระทั่งกันแล้วก็ขอโทษกันครับ โอ้โหตอนนี้ทางขับได้หยุดพักเนี่ยต้องแก้เกมกันไปในตัวด้วยครับ อ่านี่ตามหลังหนึ่งประตูต่อสี่ ต้องช่วยกันแก้แล้วครับโดยเฉพาะผู้เล่นในสนามแล้วก็นอกสนามครับ โอ้โหเวลามันยังมีอีกเยอะครับเพราะฉะนั้นสี่ประตูต่อหนึ่งความห่างสามประตูนี่ก็ ยังถือว่าพอเป็นไปได้ครับ แต่พวกเขาต้องพยายามไล่กลับมาให้มันเหลือน้อยที่สุดสักก่อนครับ แหมแล้วทุ่มคืนกลับไปให้ครับสำหรับทางด้าน Talent Club ครับ กองหลังเมื่อสักครู่ที่เจ็บก็กลับมาเล่นต่อได้แล้วครับเสมหะ ไม่มีทางด้านนิวครับสองสามเกมที่ผ่านมาครับ ก็มีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ครับก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นบ้างครับสำหรับเสมหะโอ้ผิวสวยครับตีขวาไม่ยิงจะไปต่ออีกโอ้โห แม่ยากไปหน่อยครับเอาแล้วพร เอาอุ้ยฟ้าแล้วจังหวะนี้ โดนเบรกไว้นิดหนึ่งครับ เป็นสั้นครับก๊อฟ อ้าวก๊อฟไม่ดีครับตรงนี้เสียบอลไปแล้วจังหวะสุดท้ายแย่ทิ้งได้ครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ ตอนนี้เวลาจริงกันหมดแล้วครับ อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บโอ้ทดกันสองนาทีเลยครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับ นำสี่ประตูต่อหนึ่งครับเสมหะ เล่นเร็วทันทีครับยกขึ้นมาอ้าสองคน แล้วพรไม่ถึงครับ ไอ โอ้จังหวะนี้ไปเข้าด้านหลังซะอีกครับมา บอลเหมือนไม่มีอะไรแล้วจังหวะไอจับบอลแล้วโดนลุมเมื่อสักครู่แต่ว่าแม่จังหวะนี้ขาไปเกี่ยววันนี้หนึ่งผู้ตัดสินให้ฟาวล์ทันทีครับ เอาเรามาดูครับฟรีคิกระยะทำการเลยครับหน้ากรอบเขตโทษเยอะมาทางด้านขวาเล็กน้อยเท่านั้นครับ อยู่ในช่วงทดเจ็บแล้วก็ย้ำอีกครั้งครับสองนาทีครับทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งเวลาแรกครับแล้วดูฟรีคิกจังหวะนี้ถ้าได้ประตูที่ห้าขึ้นมานี่ครึ่งหลังเล่นสบายกว่าเดิมเยอะเลยครับ จะเล่นยังไงเท่านั้นเองครับเสมหะดูครับ ไปชี้ชี้ที่พื้นอยู่ครับดูครับ นี่ครับมาชี้ที่พื้นครับเอ็มบอกให้เพื่อนมายืนตรงนั้นครับ เล่นยังไงครับเอ้าแล้วยิงลูกนี้โอ้โห จังหวะแบบนี้ต้องบอกว่า มันไม่รู้กันครับพอเขี่ยมาแล้วตัวบล็อกวิ่งเข้ามาก็กลายเป็นช้าครับ คน หักข้อกลับมาวัด คนอีกครั้งหนึ่งยังไงครับข้ามฟ้าครับชี้เปลี่ยนแกนมาตอนนี้เอ็มดูลงสวยครับ เอ็ม ให้มาตีสวยแล้วยิงโอ้โหนี่ครับ แม่นี่ยิงลูกไฟเลยครับจังหวะนี้ครับพุ่งแสกหน้าผู้สองปูเข้าเองแม่ที่จะเป็นเคนโดเนี่ยสามแต้มเลยครับ โอ้โหดูครับแม่จังหวะยิงวันนี้นี่นัดต้องบอกว่าโอ้โหมาแต่ละลูกนี่แก เรียกว่ามันโอ้โหลูกยากทั้งนั้นเลยครับ โอ้โหดูครับมายิงลูกนี้ต้องบอกว่าตีระเบิดจริงๆครับสำหรับทางด้านตีครับแต่งด้วยเท้าขวาเหมือนไม่มีอะไรยิงแบบนี้ผู้รักษาประตูไม่รู้จะรับยังไงจริงๆครับ โอ้โห อ่านี่ยิงอย่างกับ ซูบาสะเลยครับ ย้อนกลับมา เปิดไม่ผ่านแล้วจะสวนออกไปแย่งกันเองยังได้ครับอาร์บัสมีข้างหน้าสามคนให้ตัดหลังไม่ดีแล้วโดนสวนครับบอล เอ็ม ซ้ายโอ้โห เท้าไม่ถนัดแล้วหมดเวลาการแข่งขันเลยครับ โอ้โหมาเสียประตูที่ห้าจริงๆครับสำหรับทางด้าน Talent Club ในเกม